สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตรเรื่องเล่า คลิปนี้ก็เป็นคลิปวิเคราะห์ข้อมูลเนื้อเรื่องของ God of War Ragnarok จากตัวอย่างที่ปล่อยออกมา 2 ตัวว่า มีประเด็นไหนที่น่าสนใจบ้างนะฮะ และต่างจากตำนานนอร์สในบทกวีอย่างไรบ้าง ซึ่งประเด็นเหล่านั้นเนี่ยก็มีดังนี้ครับ ประเด็นที่ 1 ในตัวอย่างที่ 2 Father and Son อาร์ทีอัสกับเครโทสเนี่ยก็เจอกับหมาป่ายักษ์ซึ่งน่าจะเป็นเฟนเรียหนึ่งใน 3 ลูกของโลกิกับนางยักษ์อังเกอร์โบดาก็ตามชื่อตัวอย่างเลยครับ พ่อกับลูกนะฮะ พ่อก็คืออาร์ทีอัสหรือว่าโลกิส่วน son หรือว่าลูกเนี่ยก็คือหมาป่าเฟนเรียครับ โดยพี่คนโตของมันก็คือ The World Serpent ที่อาศัยอยู่ในทะเลแห่งมิดการ์ดในภาคที่แล้ว ส่วนพี่สาวก็คือเฮลผู้ปกครองเฮลเฮม ซึ่งเป็นยมโลกคตินอร์สพวกยักษ์เรียกอาร์ทีอัสว่าโลกิเมื่อเล่ามาถึงตรงนี้เนี่ยก็งงสิครับ เพราะว่าโลกิเนี่ยก็ยังเด็กอยู่ไม่ได้แต่งงาน แล้วงูยักษ์กับหมาป่าเนี่ยมาได้ไง ตรงนี้ก็มีคำอธิบายจากมิเมียในภาคแรกอยู่ครับว่า ตามคำพยากรณ์ของสงครามแร็กนาร็อก World Serpent เนี่ยจะต่อสู้กับทออีกครั้ง แล้วทอจะทุบหัวของมันด้วยค้อนโยเนีย จนทำให้เกิดการบิดเบือนของมิติเวลาขึ้น และต้นอิกดราซิลหรือว่าต้นไม้โลก ก็ได้ส่งมันกลับมาในช่วงเวลาก่อนที่พวกมันเกิดนะฮะทำให้ World Serpent ในอนาคตมาในช่วงเวลาที่โลกิหรือว่าอาร์ทีอัสเนี่ยยังเด็กอยู่ครับ ส่วนเฟรย่าเนี่ยเล่าว่าเจ้าพญางูตัวนี้เนี่ยเคยต่อสู้กับทอด้วย มันได้เอาลำตัวโอบล้อมมิดการ์ดเอาไว้ เมื่อเหล่ายักษ์ถูกทอไล่ล่า กลุ่มที่เหลือเนี่ยก็กลับโยตันเฮม ก็ทำให้ยอมมนกันกับลาเฟที่เป็นเมียเครโทสเป็นผู้ปกป้องเหล่ายักษ์ที่เหลือกลุ่มสุดท้ายครับ โดยเจ้างูเนี่ยก็ได้หลับไหลเพื่อปกป้องวิหารของเทพเทีย ส่วนผนังรอในช่วงต้นเกมเนี่ยก็ปรากฏภาพวาดลูกทั้งสองของเฟนเดียชื่อว่าสคอและฮาติ เป็นหมาป่าผู้ไล่กลืนกินพระอาทิตย์และพระจันทร์ เป็นศัตรูผู้ล้างแค้นตัวฉกาจของพวกเทพเอเชีย โดยมิเมียเรียกเฟนเดียว่าฮารุตเนีย และนอกจากนี้เนี่ยมิเมียก็เคยเล่าว่าคนแคระบล็อกกับซินดี้สามารถนำส่วนผสมแปลกๆมา craft อาวุธหรือว่าชุดป้องกันได้ และก็ยังเคยสร้างโซ่ที่แข็งแกร่งที่สุด และไม่สามารถถูกทำลายได้ง่าย ๆ มีชื่อว่าเกรฟเนีย ซึ่งมันก็คือชื่อของโซ่ที่เหล่าเทพใช้มัดหมาป่าเฟนเรียไว้ แล้ว lore ในเกมเนี่ยก็บอกว่าสคอและฮาติได้ถูกเสกขึ้นท้องฟ้าไปแล้ว และเฟนเรียก็ได้ถูกพันธนาการเอาไว้นานแล้ว และผมคิดว่าเฮลเนี่ยก็อาจจะโดนส่งมาในอดีตด้วยนะฮะ เพราะว่าเฮลเฮมเนี่ยก็มีตั้งแต่ภาคที่แล้ว นั่นแปลว่าเฮลเนี่ยก็น่าจะปกครองอยู่นะฮะ แค่เครโทสเนี่ยยังไม่เจอเท่านั้นครับ โดยตัวอย่างที่ 1 อังกาโบดาแฟนโลกีเนี่ยก็ยังเด็กอยู่เลย ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะมีการเล่นเรื่อง time loop ก็เป็นได้ครับประเด็นที่ 2 ก็เป็นเรื่องราวของเทียในจักรวาล God of War นะฮะ ตามข้อมูลของยักษ์มีเมียก็บอกว่าเทพเทียเนี่ยก็เหมือนทูตของเทพเอเชีย ที่คอยเจรจาให้เกิดสันติภาพระหว่างยักษ์กับเหล่าเทพ ก็ทำให้โอดีนเนี่ยไม่พอใจครับ และก็เห็นว่าเทียเนี่ยเป็นเสี้ยนหนามที่สำคัญ โอดีนจึงแกล้งเนียนมาอย่างโยตันเฮม เพื่อหวังจะขโมยองค์ความรู้จากพวกยักษ์ เมื่อเหล่ายักษ์รู้เข้า จึงไล่โอดีนออกไป และก็สาปไม่ให้กลับมาได้อีกครับก็ทำให้โอดีนเนี่ยพิโรธมากจึงได้ส่งให้ทอเนี่ยไล่สังหารพวกยักษ์เทพเทียซึ่งรู้สึกผิดเนี่ยก็เลยพยายามช่วยเหลือพวกยักษ์โดยการปิดผนึกประตูสู่โยตันเฮมซึ่งอยู่ในช่องว่างระหว่างโลกจำเป็นต้องใช้ Unity Stone ในทางลับที่เขาต้องใช้เท่านั้นผลจากการช่วยเหล่ายักษ์เทียก็เลยถูกโอดีนเนี่ยสั่งจองจำแล้วทุกคนก็คิดว่าเทพเทียเนี่ยโดนฆ่าไปแล้วแล้วจากตัวอย่างแรกเนี่ยสังเกตว่าเทพเทียที่เครโตสไปพบเนี่ยแขนก็ยังไม่ขาดจากการโดนเฟนเรียกัดนะฮะโดยสาเหตุที่โดนกัดเนี่ยก็เพราะว่าเทพเอเชียองค์อื่นเนี่ยกลัวมากจึงได้โหวตลงมติให้มัดมันเอาไว้เหล่าเทพเจ้าจึงหลอมโซ่ยักษ์ขึ้นมาโดยแกล้งทำเป็นหลอกเฟนเรียว่ามาเล่นเกมประลองกำลังกันไหมล่ะถ้าเจ้าสามารถทำให้โซ่ที่มัดไว้ขาดได้ถือว่าเจ้าเนี่ยชนะแข็งแรงมากเฟนเรียเนี่ยแม้จะตัวโตแต่ว่าสมองเนี่ยก็ยังไร้เดียงสามันเด็กนะฮะจึงตอบรับคำท้าให้เหล่าเทพเนี่ยมัดโซ่ไว้มันก็เกร็งกล้ามเนื้อและทำลายโซ่อย่างง่ายดายครับแถมยังหอนประกาศชัยชนะถึงดวงจันทร์ด้วยซึ่งเหล่าเทพเองเนี่ยก็ตกใจมากแต่ก็ต้องเสแสร้งแสดงความยินดีกับมันนะฮะแล้ววันต่อมาเนี่ยเทียก็โยนเนื้อดิบให้มันเฟนเรียจึงเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างภาคภูมิใจมากเทพเทียจึงบอกว่าเหล่าเทพจะขอทดสอบเจ้าอีกแน่นอนข้าขอเอามือขวาเป็นเดิมพันได้เลยและก็เอาแขนให้มันเนี่ยงับเล่นๆหยอกเย้าตามประสาหมาวัยรุ่นนะฮะแล้ววันต่อมาเนี่ยเหล่าเทพก็สร้างโซ่ยักษ์ขึ้นมาชื่อว่าโรมีและก็ชวนเฟนเรียมาเล่นเกมว่าหากว่าเจ้าทำได้เนี่ยก็แปลว่าเจ้าจะมีชื่อเสียงไปทั้งเก้าโลกเลยนะและเป็นการประกาศศักดาว่าเจ้าเนี่ยเหนือกว่าเทพเจ้าและเหล่ายักษ์ทั้งหมดเลยนะพอเฟนเรียได้ยินเนี่ยก็รับคำท้าอีกครั้งครับก็ให้เหล่าเทพเนี่ยเอาโซ่โดมีมามัดเขาไว้โดยคราวนี้เนี่ยเฟนเรียก็ออกแรงเยอะกว่าเดิมมากแต่ว่าโซ่เนี่ยก็ยังไม่ขาดนะฮะถึงขั้นทำให้มันเนี่ยน้ำลายฟูมปากเลยขณะที่เหล่าเทพเจ้าเนี่ยกำลังจะดีใจแล้วแต่ว่าเฟนเรียก็ทำให้โซ่โดมีขาดจนได้แต่ว่าเล่นเอาเสน่ห์หอบเลยนะฮะมันจึงหอนไปที่ดวงจันทร์เพื่อประกาศชัยชนะอีกครั้งแต่ว่าคราวนี้มันก็เห็นเทียและเหล่าเทพเนี่ยดูเซ็งมากและก็ไม่สบอารมณ์เท่าไหร่นักต่อมาเนี่ยโอดินก็เรียกสคีเนียเอลรับใช้ของเทพเฟรมมาพบและให้ไปอย่างแดนคนแคระเพื่อให้ทำโซ่ที่เหนียวที่สุดเท่าที่เคยมีมานะฮะโดยที่โอดินเองเนี่ยก็พร้อมเปย์ค่าใช้จ่ายไม่อั้นเมื่อคนแคระหาส่วนผสมมาครบแล้วก็ตีโซ่ชนิดหนึ่งคล้ายกับริบบิ้นมันมีชื่อว่าเกรฟเนียเหล่าเทพเจ้าจึงไปท้าทายเฟนเรียอีกครั้งด้วยการยุแหย่มันว่านี่คือโซ่ที่แข็งแกร่งที่สุดเจ้าทำลายมันไม่ได้หรอกเฟนเรียก็เลยอวดตัวเองว่าอะไรกันแค่ริบบิ้นบางๆเนี่ยเหรอจะมัดข้าได้เหล่าเทพก็เลยดึงให้ดูว่าเหนียวแค่ไหนนะฮะทำให้เฟนเรียเนี่ยเริ่มหวาดๆแล้วแต่ก็ใช้ skill ปากต่อไปว่าอย่ามาหลอกข้าหน่อยเลยเอาโซ่ของจริงมามัดข้าเลยดีกว่าพวกเทพจึงยุยงต่อว่าพวกข้ารู้นะเจ้าน่ะกำลังปอดแหกอยู่ใช่ไหมล่ะเฟนเรียจึงตอบว่าข้าได้กลิ่นการใช้เล่ห์กลและการทรยศหักหลังอยู่นะพวกท่านต่างหากที่กลัวข้าโอดินก็เลยการันตีว่าจะไม่มีการหักหลังอะไรหรอกถ้าเจ้าทำลายเกรฟเนี่ยไม่ได้แล้วก็พวกข้าจะปล่อยตัวเจ้า แต่ว่าเฟนเรียเนี่ยก็ยังไม่เชื่อใจนะฮะ เทพเทียจึงอาสาเอาแขนขวาเป็นประกัน ถ้าเหล่าเทพตระบัดสัตย์แล้วก็เชิญงับแขนข้าได้เลย เฟนเรียก็เลยตกลง ให้เหล่าเทพใช้ริบบิ้นเกรฟเนี่ยมัด พอมาคราวนี้เนี่ยยิ่งเฟนเรียดิ้นริบบิ้นเกรฟเนี่ยก็ยิ่งรัดแน่นนะฮะเหล่าเทพจึงหัวเราะคิกคักคิกคักแต่ว่าเทพเทียเนี่ยกลับเงียบกริบครับ เฟนเรียจึงกัดแขนของเทพเทียขาดสะบั้น เลือดจากแขนเนี่ยก็กระฉูดทันทีครับ แต่ว่าเทียกลับไม่สะทกสะท้านทั้งสิ้น เฟนเรียที่ถูกมัดก็เลยกลด่าสาปแช่งโอดีนว่าไอ้เฒ่าจอมโกหกกล้าหลอกข้าดีนัก ถ้าพวกท่านไม่ทำแบบนี้แล้วก็ข้าคงจะเป็นมิตรกับพวกท่านแล้วแท้ๆ คอยดูเถอะบิดาแห่งสรรพสิ่งข้าจะรอถึงวันจุดจบของโลก ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะต้องถูกกลืนกิน และข้าจะดีใจมากที่ได้สังหารท่านเหล่าเทพจึงรีบขุดหลุมด้วยการทุบพื้นให้ยุบลงไป เฟนเรียก็เอี้ยวตัวเข้าไปจะกัดนะฮะ เทพองค์หนึ่งจึงเอาดาบแทงปากของมันเอาไว้จากด้านล่างทำให้มันเนี่ยจะอ้าปากก็ไม่ได้หุบปากก็ไม่ได้ ได้แต่น้ำลายฟูมปากอยู่แบบนั้นครับเหล่าเทพเจ้าต่างดีใจมาก เดินตบเท้าออกไปและหัวเราะคิกคักใส่เฟนเรีย ยกเว้นแต่เทพเทียเท่านั้นครับ ก็ยิ่งชัดเจนไปอีกครับว่าเฟนเรียตัวนี้เนี่ยมาจากอนาคตถูกส่งมาอย่างช่วงเวลาที่เขาเนี่ยยังไม่เกิดครับ และถ้าสังเกตรูปวาดที่เหมือนเป็นจุดจบของเครโทสเนี่ยกลับกลายเป็นพี่โล้นของเราที่แขนขาดข้างหนึ่งแล้วในภาพวาดเนี่ยเหมือนว่าอาร์ทีอัสเนี่ยกำลังทำอะไรสักอย่างที่ฆ่าพ่อของเขาเองครับ ก็ต้องรอเล่นภาคแร็กนาร็อกต่อไปครับ เทียเนี่ยก็น่าจะได้เจอกับเฟนเรียที่สภาพโตเต็มวัยไปแล้ว ก็น่าจะมีเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งสองอยู่ไม่น้อยนะฮะ ก็เป็นไปได้ว่าเครโทสแขนขาดเพื่อปกป้องเทพเทียที่เป็นเทพสงครามเหมือนกันครับ ประเด็นที่ 3 ใน lore ที่บันทึกประวัติศาสตร์ของเทพเนี่ยเราจะเห็นว่าโอดีนเนี่ยขี่ม้า8ขาอยู่นะฮะ ซึ่งม้า8ขาตัวนี้เนี่ยก็เป็นลูกของโลกิในตอนที่เขาแปลงร่างเป็นม้าเพศเมีย เพื่อไปยั่วเสน่ห์ม้าสวาริฟารี ม้าของยักษ์นายช่างตัวหนึ่งเพื่อให้มันเนี่ยแพ้เดิมพันกับเหล่าเทพ เมื่อเจ้าสวาริฟารีตามโลกิในร่างม้าเพศเมียมาแล้ว จึงได้มีลูกกับม้าสวาริฟารี คลอดออกมาเป็นม้า8ขาชื่อว่าสเลปเนีย โลกิจึงยกสเลปเนียให้กับโอดินครับ กลายเป็นว่าลูกๆของโลกิเนี่ยน่าจะถูกส่งตัวมาจากอนาคตกันหมดเลยครับ ประเด็นที่ 4 การเกิดแร็กนาร็อกที่เร็วขึ้น แม้ว่าโอดินจะพยายามหยุดยั้งแร็กนาร็อก แต่กลายเป็นว่าการส่งแมกนีกับโมดิมาสังหารเครโทสเนี่ยแทนที่พวกเขาจะรอดชีวิตในแร็กนาร็อกและรับสืบทอดค้อนโยเนียของทอร์แต่ว่าทั้งสองเนี่ยก็ถูกฆ่าตายซะก่อนครับ แล้วการตายของบันเดอร์ในตอนจบภาคที่แล้ว ก็ทำให้เกิดแร็กนาร็อกเร็วขึ้น แล้วฤดูหนาวอันยาวนานเนี่ยก็มาเยือน ในตอนที่โลกีเนี่ยก็ยังเด็กอยู่นะฮะ เท่ากับว่ามีการบิด story ไปพอสมควรนะฮะ ประเด็นที่ 5 เฟรย่าจากแม่มดที่เคยรักษาอาร์ทีอัสในภาคนี้เนี่ยก็มาเป็นศัตรูหลักคู่กับทอนะฮะ จากความแค้นที่เครโทสเนี่ยได้ฆ่าบันเดอร์ลูกชายของเธอครับ โดยเฟรย่าเนี่ยก็เคยเปรยว่าจะไปเอาปีกของวันคิรี่ที่โอดินเคยยึดไปคืนมา และถ้าหากชนะวันคิรี่ทั้ง 8 แล้ว เราก็จะทราบว่าเฟรย่าเนี่ยก็คือราชินีแห่งวันคิรี่ทั้งหมดเลยครับ แล้วจากนั้นเนี่ยมีเมียจะบอกเครโทสว่าในระหว่างที่เขารอเครโทสในวานาเฮมเนี่ยเฟรย่าเนี่ยก็ได้มาหาเขา แล้วดูเหมือนว่าโอดีนเนี่ยจะมอบปีกให้เธอแล้ว ในการกลับมาแก้แค้นในภาคต่อมาครับ ประเด็นที่ 6 ปริศนาอาการป่วยของอาร์ทีอัสที่บางทีเนี่ยก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา แบบในตอนที่สู้กับโมดีและแม็กนีแล้วต่อมาเนี่ยก็โกรธแม็กนีที่ไปลบหลู่แม่ของเขาอาร์ทีอัสจึงระเบิด Spartan Rage เพื่อจัดการโมดีนะฮะทำให้เคโทสต้องเอาตัวไปให้เฟรย่ารักษา แล้วต่อมาเนี่ยบอยก็คลุ้มคลั่งก็จัดการฆ่าโมดีที่ไม่มีทางสู้แล้ว การกระทำดังกล่าวเนี่ยก็ทำให้เคโทสโกรธมาก และเตือนให้รู้ถึงผลลัพธ์ของการสังหารเทพเจ้า แต่ว่าภายหลังเนี่ยอาร์ทีอัสมาเห็นพฤติกรรมของตัวเขาเองในเฮลเฮมเนี่ยเขาก็บอกเคโทสว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ผมคิดว่าโลกิก็อาจจะเป็นบุคลิกอีกคนที่อยู่ในตัวอาร์ทีอัสก็ได้ ก็ประมาณร่างทรงของเทพเหมือนกับชุนในเซนเซย่าซึ่งเป็นร่างทรงของฮาเดสและปริศนาทั้งหมดนี้ก็น่าจะเฉลยในภาคนี้สักทีครับ ประเด็นที่ 7 ปริศนาการตายของลอเฟซึ่งเป็นแม่ของอาร์ทีอัสโดยชื่อนี้เนี่ยก็เป็นชื่อของแม่โลกิในตำนานจริงด้วย ส่วนเครโทสก็แทนยักษ์ฟาบอตีไปเลย โดยยักษ์ฟาบอตีเนี่ยก็เป็นยักษ์ที่เป็น berserker ด้วย ตรงกับบุคลิกของเครโทสพอดีครับ โดยในภาพวาดคำทำนายเนี่ยก็มีชื่อของเขาด้วย จากข้อมูลในเกมก็บอกว่าลอเฟเป็นนักรบหญิงที่ขัดขวางแผนการของเทพเอเชีย และชอบปลดปล่อยพวกทาสชอบช่วยเหลือคนอดอยากให้อิ่มท้อง มีนิสัยเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอยู่เสมอ ซอจึงรู้สึกหัวเสียมาก แล้วก็เคยตามหาเธอเพื่อต่อสู้ เมื่อยักษ์มิเมียถูกพันธนาการไว้ที่ต้นไม้แล้ว เขาก็ไม่รู้อีกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเฟบ้าง โดยกิตติศัพท์ของลอเฟเนี่ยแม้แต่คนแคระบล็อกกับซินทรีก็เป็นผู้ craft ขวานลิเวียธานให้กับเธอครับ แต่ว่าสาเหตุการตายของลอเฟเนี่ยตัวเกมเนี่ยก็ไม่ได้บอกไว้นะฮะ แต่ผมว่านะไม่น่าจะตายเพราะแค่ชราแน่เลยนะฮะ เอาละครับสำหรับประเด็นใน God of War Ragnarok ก็ต้องขอพักไว้ก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ และก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะฮะ วันนี้เนี่ยผมก็มีแคมเปญส่วนลดพิเศษจากทาง Future Skill ก็เป็นเว็บไซต์รวมคอร์สออนไลน์ที่สอน skill แห่งโลกอนาคต เพียงเพื่อนๆกรอกโค้ดนี้ก็รับไปเลยครับ ส่วนลด 50% สำหรับคอร์สรายปีนะฮะ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดอีกทีก็แล้วกันนะครับ โดยมีให้เลือกเป็นแบบ Buffet Package เหมาในราคาเดียว เรียนได้ทุกคอร์สไม่จำกัดจำนวนครั้ง แล้วจำนวนคอร์สเนี่ยก็มีมากมายร้อยกว่าคอร์สเลยทีเดียวนะฮะ สามารถเรียนได้ไม่อั้น1ปีเต็ม แถมเรียนจบเนี่ยก็มี certificate ได้ด้วยนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยคอร์สเรียนก็อัปเดตใหม่ทุกเดือนครับ ส่วนอีกแบบก็คือ Course Package เลือกเรียนคอร์สที่ถูกใจในราคาที่ถูกที่สุด ทบทวนกี่ครั้งก็ได้ เรียนได้ตลอดชีวิต ไม่มีวันหมดอายุด้วย บอกได้เลยว่ามีคอร์สที่น่าสนใจมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น online marketing การลงทุน หุ้น คริปโต NFT programming การวาดรูปแบบ digital painting graphic design สอนใช้โปรแกรมเช่น Adobe Photoshop Illustrator Procreate Premiere Pro หรือว่าทำเว็บไซต์ด้วย WordPress E-commerce SEO ปั้นเพจ Facebook ปั้น YouTube อะไรพวกนี้นะฮะ ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถกรอกโค้ดเพื่อรับส่วนลด 50% แบบรายปีไปได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อทราบข้อความล่าสุดได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ